มาดูสถานการณ์การเฝ้าระวังไวรัสอีโบลาในประเทศไทยกันบ้างนะคะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าผู้ที่เดินทางจากประเทศพื้นที่ระบาดเชื้อไวรัสอีโบลาพอใจกับมาตรการเฝ้าระวังการป้องกันของไทยค่ะ ขณะที่จังหวัดตามแนวชายแดนนั้นก็คุมเข้มการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาด้วยค่ะ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยความคืบหน้าการป้องกันเชื้อไวรัสอีโบลาว่าการระบาดของโรคยังอยู่ใน 4 ประเทศในทวีปแอฟริกาตะวันตก คือกินี ไลบีเรีย เซียร่าลีโอน และเมืองลากอส ประเทศไนจีเรีย ยังไม่ได้ระบาดออกนอกทวีปส่วนประเทศไทยได้วางมาตรการเฝ้าระวังทั้งกับคนและสัตว์ ครอบคลุมทุกด้านทั้งทางอากาศทางน้ำและทางบก รวมทั้งเตรียมพร้อมด้านการดูแลผู้ป่วยและการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อสร้างความมั่นใจของบุคลากรและประชาชน ซึ่งจนถึงวันนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้เดินทางอย่างดีมาก ทุกคนยินดีให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดตาม ตรวจสุขภาพและเฝ้าระวังต่อเนื่องเป็นเวลา 21 วัน ตามระยะเวลาการฟักตัวของโรค ซึ่งหากมีผู้ป่วยจะทำให้ค้นหาและควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงที ด้านนายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่ากลุ่มผู้เดินทางมาจากพื้นที่เกิดโรค 4 ประเทศ ตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน จนถึง 26 สิงหาคมที่ผ่านมา มีทั้งหมด 798 คน ในจำนวนนี้มีผู้ที่ต้องติดตามอาการเป็นเวลา 21 วัน หลังออกจากพื้นที่เกิดโรคจำนวน 214 คน ด้านสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 อุบลราชธานี ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ 7 จังหวัด รวมถึงจังหวัดศรีสะเกษสั่งกำชับให้ด่านควบคุมโรคในพื้นที่รับผิดชอบทุกแห่ง เฝ้าระวังและติดตามข่าวสารการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาอย่างต่อเนื่อง และดำเนินมาตรการคัดกรองผู้ป่วยสงสัยโรคอีโบลา โดยใช้เกณฑ์ที่กำหนดไว้เป็นมาตรฐาน ซึ่งรวมไปถึงผู้ที่มีไข้ 38 องศาเซลเซียสขึ้นไป และมีประวัติเดินทางจากพื้นที่แพร่ระบาดของโรคและจากนี้จะเร่งสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ไม่ให้หวาดผวาหรือวิตกกังวลแตกตื่นตกใจ โดยหากประชาชนจำเป็นต้องเดินทางไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาด ขอให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารคัดหลั่ง ศพหรือสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วย ซึ่งหลังจากเดินทางกลับมาแล้วให้สังเกตอาการผิดปกติ อาทิหากมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดท้อง อาเจียน ถ่ายเหลว เลือดออกภายใน 21 วัน ควรรีบไปพบแพทย์ พร้อมแจ้งประวัติการเดินทาง รวมทั้งคอยติดตามข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิด